ตำนานโลกใต้น้ำ เสียงกระซิบจากใต้คลื่น ในค่ำคืนที่เงียบสงัด หากคุณยืนอยู่บนโขดหินริมทะเลและเงี่ยหูฟัง คุณอาจได้ยินเสียงคล้ายบทสวดแผ่วเบา ลอยขึ้นมาจากความมืดของน้ำ เสียงนั้นชาวประมงโบราณเรียกว่า เสียงแห่งอะคิรัส เชื่อกันว่ามันคือเสียงของนครใต้น้ำที่ไม่มีวันล่มสลาย เมืองซึ่งซ่อนอยู่ใต้คลื่นมานานนับพันปี แต่เรื่องราวของนครนี้ไม่ใช่เพียงนิยายเพื่อกล่อมเด็กนอน หากย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยปีก่อน มันคือความจริงที่คนบนบกเคยสัมผัส ก่อนที่เมืองจะถูกผนึกและลบเลือนออกจากความทรงจำมนุษย์ แผ่นดินที่จมหาย ในยุคแรกเริ่ม โลกยังเต็มไปด้วยเกาะใหญ่ และผืนทวีปมากกว่าปัจจุบัน หนึ่งในนั้นคือแผ่นดินชื่อเอลซาเรีย ดินแดนที่รุ่งเรืองด้วยวิชาเวททะเล ผู้คนสามารถควบคุมคลื่น เรียกพายุ หรือปอบขวัญสัตว์มหาสมุทรได้ กลางเกาะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมกับแกนแห่งท้องทะเล พลังที่ทำให้ท้องน้ำทั้งหมดมีชีวิต แต่เมื่อกษัตริย์องค์สุดท้ายของเอลซาเรีย ลุ่มหลงในอำนาจและพยายามใช้แกนทะเลเพื่อควบคุมทั้งโลก บ่อศักดิ์สิทธิ์จึงแตกสะเทือน เกิดคลื่นยักษ์สูงเทียมฝา พัดพาเกาะทั้งเกาะจมหายสู่ก้นสมุทร ชาวเอลซาเรียไม่ตาย แต่ร่างถูกแปรเปลี่ยน กลายเป็นเผ่าพันธุ์ครึ่งคนครึ่งน้ำ เรียกว่าชาวอะคิรัส ผู้เป็นทายาทของแผ่นดินที่สูญสลาย
เมืองใต้ท้องทะเล นครอะคิรัสตั้งอยู่ในร่องลึกมหาสมุทรลูมินา ล้อมรอบด้วยกำแพงปะการังเรืองแสงที่สามารถเปิดปิดได้ตามจังหวะคลื่น บ้านเรือนสร้างจากเปลือกหอยยักษ์และแก้วน้ำทะเล แข็งแกร่งแต่โปร่งใส ราวกับถูกปั้นจากหยดน้ำแข็งนิรันดร์ กลางเมืองคือวิหารสายคลื่น ซึ่งเก็บผลึกหัวใจน้ำ คือเศษพลังจากแกนแห่งท้องทะเลที่ยังหลงเหลือ พลังนี้ทำให้เมืองมีอากาศใต้น้ำ ทำให้ชาวอากิรัสมีอายุยืนยาวหลายร้อยปี และยังปกป้องพวกเขาจากสัตว์ร้ายยักษ์
โลกใต้น้ำในตำนานนี้ไม่ได้มีเพียงชาวอาคิรัส ยังมีเผ่าพันธุ์และสิ่งมีชีวิตอีกมากเช่น เซเรเนีย นักร้องแห่งคลื่น ผู้ใช้เสียงหล่อลวงเรือให้หลงทาง แต่ในนครอาคิรัส พวกเธอเป็นนักดนตรีในพิธีศักดิ์สิทธิ์ คราเคนเนส สิ่งมีชีวิตยักษ์คล้ายปลาหมึกยักษ์ เชื่อว่าเป็นผู้พิทักษ์ร่องลึก ลำตัวใหญ่เท่าเกาะทั้งเกาะ มังกรน้ำเงา มังกรทะเลโบราณที่หลับใหลอยู่ในถ้ำปะการัง และจะตื่นเมื่อสมดุลของทะเลถูกทำลาย ชาวเรวา เผ่าเงือกนักรบจากมหาสมุทรทางเหนือ มีเกราะทำจากเกล็ดวาฬวิญญาณ ชาวอาคิรัส
มีประเพณีสำคัญเรียกว่า วันแห่งคลื่นแรก ซึ่งตรงกับวันที่คลื่นยักษ์เคยโถมกลืนเอลซาเรีย พวกเขาจะร้องเพลงและปล่อยโคมน้ำขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อระลึกถึงบ้านเกิดบนบก และเตือนกันว่าอย่าให้โลภะครอบงำอีก เด็กชาวอาคิรัสต้องเรียนรู้การเต้นของกระแสน้ำ ศาสตร์การอ่านและควบคุมกระแส เพื่อเดินทางและสื่อสารข้ามมหาสมุทร
แม้เมืองจะงดงามและสงบ แต่มีคำสาปเก่าแก่ฝังอยู่ในผลึกหัวใจน้ำ ตำนานกล่าวว่า หากผลึกแตก ทะเลทั้งโลกจะเดือดเป็นโลหิต เพราะพลังนั้นคือเศษแกนแท้ของท้องทะเล มีเพียงผู้สืบสานจากกษัตริย์องค์สุดท้ายเท่านั้น ที่สามารถหยุดหายนะนี้ได้ แต่ไม่มีใครรู้ว่าผู้สืบสานนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หลายร้อยปีหลังการจมของเอลซาเรีย มีเรือสีดำไร้ธงลอยเข้าสู่เขตหวงห้ามของร่องลึก บนเรือนั้นมีนักเดินเรือผู้หนึ่ง ที่ถือแผนที่ที่นำไปสู่ผลึกหัวทรีน้ำ เขาไม่รู้ว่ากำลังถูกติดตามโดยคราเคนนิสและสายตานับร้อยจากนครอะคิรัส คืนที่เขาดำน้ำลงไปแตะกำแพงปะการังทั้งเมืองสั่นสะเทือน ราวกับคลื่นยักษ์กำลังเตรียมตัวกลับมาอีกครั้ง
จนถึงปัจจุบันยังมีผู้เล่าว่าเคยเห็นเงาของนครใต้ทะเลส่องแสงเรืองรางในคืนที่ทะเลสงบที่สุด และหากคุณได้ยินเสียงเพลงจากคลื่น อย่าล่องไปหา เพราะนั่นอาจไม่ใช่การเชื้อเชิญ แต่เป็นคำเตือนว่าข้างใต้นั้นมีอดีตที่ไม่ควรถูกปลุกให้ตื่นอีกครั้ง